ครับก็กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพบกับอาจารย์สมาน คลองสามและพี่เล็กบางยี่ขันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
ครับสวัสดีคุณกบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมฮะ
ครับผมก็พบกันเช่นเดิมนะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์พบ
ครับผมฮะ ใช่
ครับ
กับผม
ครับ
จันทร์พุธศุกร์
กับอาจารย์สมาน
ครับ
ครับ
นะครับ ได้ แนะนำสิ่งที่ดีๆให้นะครับว่า
ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะได้เล่นพระอย่างถูกทาง
ใช่ครับผมฮะ
นะครับตำหนิตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับ
ฮะ ครับ
การดูพิมพ์พระดูกันยังไงนะครับผมวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับเต็มที่นะครับผม
ครับ ฮะ ครับ เช่นเดิมฮะ ครับผม
นะครับ
ยังไงขออนุญาตนิดฮะอ่าเดี๋ยวพี่ทีมงานช่วยขึ้นเบอร์บัญชีหน่อยเมื่อกี้แฟนรายการถามเชิญเชิญคุยได้เลย
ฮะ ได้ ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผมนะฮะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาเริ่ม
ฮะ
มาสรุป
กันสรุปนะครับนะครับรวมสี่พิมพ์นะค
ครับผมนะฮะ
<laughs> โรตี
รับ
ครับผม
พิมพ์ครับ
ของ จากการที่ว่าอธิบายไปตั้งแต่นะครับอาทิตย์ต้นๆนะ
อืม
ฮะเนี่ยครับ
ครับผมรวมสี่พิมพ์นะ
ครับ
ครับผมฮะ
ครับวันนี้จะมาสรุปที่อาจารย์เคยบอกว่าเป็นบล็อกเดียวกันเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
ทำไมถึงเป็นสี่พิมพ์ได้นะครับ
ครับผมครับ
ฮะ
เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับผม
ครับผมนะฮะ
ครับ นี่พิมพ์พิมพ์คอ แอล ฮะ
ครับ
เรามาเริ่มกันที่พิมพ์คอ แอล นะฮะขอใกล้ๆตรงคอนิดหนึ่งครับตรงคอฮะตรงคอครับตรงคอนั่นนะฮะนั่นนะฮะคำว่าคอ
ครับผม
แอล ที่ผมเคยอธิบายว่าตรงคอน่ะเป็นรูปตัว L ของภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
นะฮะภาษาอังกฤษเป็นรูปตัว L นะครับหลุมลงไปมีหลุมลงไปนี่บล็อกแรกนะครับเป็นเป็นพิมพ์บล็อกแรกดวงตาเนี่ยดวงตาทั้งสองข้างนะฮะ
ครับ
ครับทางด้านขวามือเรานะเอามาขวามือเราก่อนขวามือเราจะมีขีดใหญ่หนึ่งขีดขีดเล็กสองขีดทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับผม
นะครับแล้วก็มาตาทางด้านซ้ายซ้ายมือเรามีขีดหนึ่งขีดนะฮะลงไปติดที่ดั้งจมูกนะมาติดที่ดั้งจมูกเบ้าตาทางด้านซ้ายมือเราก็ยังลึกลงไป
อืม
นะครับ นี่นี่คือบล็อกแรกนะครับบล็อกแรก
ครับอันนี้เป็นบล็อกคอ แอล นะครับ
ฮะบล็อกคอ แอล เรามาดูที่สังกติที่ชายจีวรนะชายจีวรที่ติดกับสังกติครับขอขยายตรงนี้นิดหนึ่งนะถ้าขยายได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรที่ที่ชายจีวรฮะที่จะติดกับสังกติเป็นหลุมครับเป็นหลุมฝั่งนี้อีกฝั่งฝั่งซ้ายมือครับเนี่ย
ครับผม
ครับ
ฮะตรงนี้นะครับ
ครับ ตรง
อืม
ตรง
สามเหลี่ยมนะครับ
ครับผม
นี้นะฮะตรงหลุมตรงกลางอาจจะเป็นเส้นเล็กๆขึ้นมา สามสี่ เส้นนะฮะตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่บอกว่าให้ให้ดูนะครับ
อื
และชายสังกติเส้นสุดท้ายนะฮะเส้นสุดท้ายที่จะติดติดกับชายจีวรตรงจุดนี้พอดีก็จะมีเป็นสองแฉกนะฮะขึ้นไปติดนะครับถ้าของเก๊ถอดมาแล้วก็ไม่ติด
ม อื ม ครับผม
นี่คือแม่พิมพ์หนึ่งนะฮะแม่พิมพ์หนึ่ง
อืมนะครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เลื่อนมาดูที่ตรงหน้าขาใต้ขานะครับใต้ขานะฮะเป็นปื้นใหญ่เห็นไหมครับใต้ใต้หน้าแข้งฮะลงมาข้างใต้อ่าเนี่ยครับเป็นปื้นใหญ่
อืมนะครับ
นะ
ครับ
ชัดเลยเนี่ยชัดนะฮะ
ฮะชี้ชี้นิ่งเลยนิ่งเลยครับตรงนี้เลยครับอ่าเป็นปื้นใหญ่นะครับเป็นปื้นใหญ่แล้วก็มีเส้นข้างบนปื้นเนี่ยเป็นเส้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 นเยอะเลยนะครับ
ครับผมนะฮะ นะครับ
ครับผม
อืม
นะฮะนะครับนี่คือพิมพ์คอ แอล
นะครับผม
นะตำหนิหรือว่าปื้นอะไรหรือว่าอะไรเนี่ยจะชัดเจนหมด
ต้องชัดนะครับใช่ไหมครับ
นะครับ
ครับ
ชัดเจนนะบล็อกแรกครับบล็อกแรก
อาจารย์
ครับ
นะฮะ
ต่อไปเราก็มาดูบล็อกที่สอง
อ่าเตรียมจดบล็อกที่สองเลยนะครับ
ครับ
นะครับ
อันนี้แยกแขนงกันไปนะครับบล็อกแรกแล้วนะครับบล็อกที่
นะ นะ
ครับ
สองนะครับ
ครับมาดูบล็อกสองครับ
ครับอันนี้เป็นพิมพ์มือมีจุดนะครับ
บล็อกสองเป็นพิมพ์มือจุด มือมีจุดนะครับตรงมือก่อนนะครับตรงมือฮะตรงมือที่ซ้อนใต้นะครับจะเป็นตุ่มนะฮะ ดูฮะนิ้ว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 ปลายนิ้วปลายนิ้วข้างล่างครับข้างล่างครับ
ปลายนิ้วครับ ลงมาครับพี่สนครับมาแล้วครับ
อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับจะอ่าจะเป็นตุ่มกลมๆนะฮะเขาเรียกมือจุด
ครับ
นะครับส่วนในมือเนี่ยในมือซ้ายขององค์เออในมือขวาขององค์พระหรือซ้ายมือเราจะมีเนื้อเกินแหลมๆนะฮะ
ครับ
อืม
แหลมคมอยู่ในนั้นเลย นะครับอ่านะเดี๋ยวพอพิมพ์นับแบงค์เนี่ยตรงนี้จะแตก ออกไปยาวคล้ายแบงค์นะคล้ายนับแบงค์นะครับ
ชัดมานะครับ
ครับผม
อ่าตรงคอครับไปดูตรงคอตรงคอคอหลุมที่ตัว แอล ก็เริ่มหายไป
ครับ
นะเริ่มหายไปบล็อกเริ่มสึกแล้วนะครับ
อืม
อืม
บล็อกบล็อกเริ่มสึกแล้วเราก็มาดูที่ชายสังกติอีกทีหนึ่งชายจีวรกับสังกตินั่นนะฮะยังมีเส้นเหมือนกับคอแอล
อ๋อยังยังมีอยู่
ถ้ายังเห็นอยู่นะครับ
ยังเห็นชัดอยู่ครับ
ยังเห็นชัดอยู่นะท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับยังเห็นชัดอยู่ผมถึงว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกันปั๊มลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม
ตำหนิตรงกันหมดทุกที่ เพียงแต่ว่าความชัดเจนเนี่ยไม่เท่ากันเท่านั้นเอง
อืมครับผม
นะฮะเริ่มเลือนแล้วคอแอลหมดไป นะ เส้นเล็กๆที่ติดสังกติก็ตื้นไป
ครับ
นิ้วมือเริ่มแตก นะครับเริ่มแตกครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดวงตา
อืมครับผม
ครับ
ดูที่ตาเม็ดตานะฮะอ่านะครับทางด้านอ่าเห็นไหมตรงชี้ตำหนิครับทางด้าน ซ้ายขององค์พระขวามือเราเหลือขีดเดียวแล้ว
ครับผม
นะครับเหลือขีดใหญ่ขีดเดียวขีดเล็กๆสองขีดสุข้างบนข้างล่างหายไปแล้ว
อืม
อืม
อืมครับ
นะครับบล็อกเริ่มสึกแล้วนะครับ อ่าส่วนตาฝั่งฝั่งทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทางด้านซ้ายมือเรานะครับก็ หายไปแล้ว ขีดนะครับขีดหายไปเบ้าตาที่ที่ลึกลงไปเหมือนคอแอลก็จะตื้น เหลือสั้นลง
ครับ
นะฮะนะครับสังเกตดูนะครับเม็ดตาเริ่มตื้นแล้วครับเริ่มตื้นนะครับ
อืมครับผม
เรามาดูปื้นที่หน้าแข้ง ที่หน้าแข้งนะครับอันนี้ภาพนี้อ่าก็ยังเห็นเห็นนิดหน่อยนะครับ
ครับ ขยายได้ไหมครับ
อืม
เห็นนิดหน่อยนะครับ ปื้นเขาจะเริ่มตื้นลงแล้ว
อืมครับ
นะฮะเริ่มตื้นลงปั๊มไปเรื่อยๆก็ตื้นไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
นะฮะ นี่เป็นพิมพ์
มือมีจุดนะครับ
มือมีจุด
ครับผม
นะฮะมือมีจุดเป็นพิมพ์สอง
อืมครับผมนะฮะ พิมพ์ที่สองนะครับผม
พิมพ์ที่สองนะครับต
ครับ
ครับ
่อไปเรามาดูพิมพ์ที่สาม
ครับผมนะฮะ
ครับพิมพ์ที่สามเป็นพิมพ์
นะฮะพิมพ์ที่สามมือเลขแปด
อ่าครับผม
นะครับผม
มือเลขแปดมาใกล้ๆนี่ครับนี่ครับมือเลขแปดเลขแปดนอนนะฮะเลขแปดนอน
ครับผม
นะครับที่เคยบอกไปแล้วนะครับเลขแปดนอนนะฮะมือเลขแปดก็ยังมีเนื้อแตกอยู่ตรงกลางมือเหมือนกันนะครับ อ่านี่ฮะยังมีเหมือนกันกับ พิมพ์
มือมีจุดนะ
มือมีจุดเมื่อสักครู่
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะ เราไปดูตรงชายสังคติ อ่านะฮะยังมีเหมือนเดิมนะครับชายสังคตินะฮะ
ครับ ครับ
ยังมีเหมือนเดิมเหมือนคอแอลนะฮะ
ครับตรงนี้เป็นส่วนลึกนะครับก็จะค่อนค่อนข้างคมอยู่
ฮะเป็นส่วนลึกตรงนี้ชี้ขาดเก๊แท้ได้เลยนะครับ
นะครับ
นะฮะเพราะว่าถอดมาแล้วไม่ติดครับ
ครับผม
นะฮะผมเห็นมาถอดหลายองค์แล้วไม่ติด
ครับ
นะครับ ต่อไปตรงคอตรงหลุมคอแอลอะฮะตรงตัวเขาอ่าเริ่มตื้นตื้นลงไปแล้วฮะเห็นแอลลำไรลำไรแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
อ่าเริ่มเต็มขึ้นมา
นะครับ
นะครับ นะฮะ
บางลงไปเรื่อยๆนะครับนะครับ
บางลงไปเรื่อยๆนะครับ
เนื่องจากบล็อกสึก
อ่าบล็อกสึกนะครับและเม็ดตาก็ขีดหายไปละ
ลง ครับผม ครับผม
นะฮะขีดที่จะ วิ่งมาชนที่ดั้งหายไป
ครับ
นะครับ หายไปหมดแล้วนะครับ
อืม
พอปั๊มไปปั๊มไปบล็อกก็ตื้นไปตื้นไปก็หายไปนะฮะ
ครับ ครับ
มาดูเส้นที่หู เส้นที่หูที่หูขวามือเรานะครับเส้นเริ่มจะขาดแล้วนะฮะ
ครับ
อืมครับ
ฮะ
เส้นเริ่มจะขาดแล้วเป็นพิมพ์ มือเลขแปด
ครับผม
นะครับเส้นเริ่มจะขาดนะ นะครับมาดูที่ขาอีกที่หนึ่งครับใต้ใต้ขาแบบที่ให้ให้ดูนะฮะนั่นนะครับใต้ขานะครับ ถัดมาอีกนิดนึงครับเห็นปื้นไหมฮะเห็นปื้นนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงทางด้านทางด้านซ้ายมืออีกนิดนึงอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นปื้นเนี่ยครับปื้นตรงนี้เริ่มตื้นละ
ซ้ายครับ นั่นแหละครับ
จะเริ่มตื้นลงใช่ไหมครับอาจารย์ครับผม
เหลือนิดเดียว แล้วตื้นลงอะ พิมพ์คอแอลปื้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
อืม
อืม
ยาวตัวนี้เหลือสั้นลงแล้ว
ครับผม
อืมครับ
อ่าเหลือสั้นลงยิ่งตื้นลง
เริ่มบางลงนะครับเริ่มบาง
เริ่มบางลงเริ่มตื้นลงนะฮะเพราะว่าบล็อก
ครับ
อืม
เนี่ยปั๊มแรกๆเนี่ยก็จะคมปั๊มไปปั๊มไปก็จะสึกลงไปนะครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
เนื่องจาก อัลปาก้าเนี่ยแข็ง
แข็งและเกิด
ครับผม
แข็งครับ
จากการกระแทกของบล็อก
คากระแทกของบล็อกครับ
ครับผม
ครับผม
ทำให้บล็อกเริ่มเสีย
ฮะ
ครับผม
นะเริ่มเสียไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นบล็อกสาม
อื
ครับผม
ม
ครับ เดี๋ยวเรามาดูบล็อกสี่
ครับ
ฮะบล็อกสี่นับแบงค์
นะครับเป็นมือนับแบงค์นะครับ
อ่านับแบงค์นะฮะองค์นี้เนี่ยอัลปาก้าที่ผิวแดงอย่างนี้ก็ก็เลือกจากว่าโดนเหงื่อใช้มานะ
ครับ
อืม
ใช้มา ก็เลยผิวออกแดงพอล้างออกมาก็ขาว นะฮะ ล้างออกมาก็ขาวเนี่ยครับมือนับแบงค์ครับมือนับแบงค์ก็ดูที่มือนะฮะที่เส้นที่แตกในมือเมื่อกี้แตกนิดเดียวใช่ไหมคุณเล็กนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
แตกนิดเดียวตอนนี้แตกก็ข้ามมามือนี้ละ
เริ่มใหญ่ขึ้น
อืมข้ามไปเลยนะฮะ
ครับผม
อ่าฮะนิ้วมือข้างล่างก็แตกชนกันหมดเลย
อื
อืม
นะครับ
ม
ครับผม
ชนกันหมดเลยนะฮะนะครับ นะครับ
ครับผม
นะฮะส่วนส่วนที่ชายสังกติเราไปดูชายสังกติ
ครับ
ครับ
นะขยายได้แค่นี้นะ นะฮะชายสังกติก็ยังเป็นเส้นอยู่
ครับ นะครับซูมได้อีกไหมครับ
นะฮะ เนี่ย
หมดแล้วนะครับ
คงซูมได้แค่นี้ครับนะฮะยังเป็นเส้นอยู่นะฮะยังมี
ครับผม
ครับผม
เส้นอยู่ ปื้นที่หน้าแข้งใต้ขาครับปื้นที่ใต้ขาก็ยังเหลืออยู่นะครับ
อื
ครับ
อ่ายังเหลืออยู่แต่สั้นนะฮะเห็น
ม
นะครับยังพอได้เห็นอยู่นะครับ
ไหมครับ อ่าพอได้เห็นแต่ไม่ยาว
อืมครับผม
ไม่ยาวเดี๋ยวเราจะกลับไปดูคอแอลอีกทีว่ายาวนะครับนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็ดูอ่าลดลงมาเหลือเหลือเหลือดูเดี๋ยวดูชายจีวรตรงหัวไหล่
ครับ ครับ
อ่าเมื่อวานนี้นะฮะตรงหัวไหล่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือซ้ายมือครับเอ้ยทางด้านขวาโทษทีด้านขวามือเรานะฮะ
ครับผม
ลงมาข้างล่างครับฮะนะตรงเอ่อตรงหัวเอ่อหัวเส้นจีวรนะครับเส้นจีวรเนี่ยฮะเนี่ยครับจะมีรอยแตกนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคอแอลเนี่ยจะแตกนิดเดียวสั้นๆนะครับ
อื ม
ครับ
พอพิมพ์สุดท้ายแตกยาวมาเชื่อมกับชายจีวรเลย
อืม
อืม
นะฮะนะครับแล้วก็ดูที่ตานะฮะตาเริ่มตื้นนะตื้นครับ ตื้นหมดแล้วนะครับ ตื้นหัวตาไม่มีขีดไม่มีอะไรแล้วนะครับเบ้าตาก็ไม่มีนะครับ
อืม
เส้นที่ใบหูฮะเส้นที่ใบหูด้านนอกขาดแล้วนะครับ
ครับ
หมดไปแล้ว นะเมื่อกี้
อืม
มือเลขแปดเนี่ย
ยังพอเห็นอยู่
ยังพอเห็นเส้นอยู่แต่ว่าใกล้ละใกล้จะขาดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
พอมามือนับแบงค์ขาดแล้วนะ
อืม
อืม
ขาดแล้วก็เหเข้าไปข้างด้านใน
ครับ
นะเห็นไหมครับเหเข้าไปทางด้านในนะเดี๋ยวเวลาเวลาเราหยิบพระขึ้นมาเนี่ย เราก็ดูรู้ นะว่าพิมพ์นี้พิมพ์อะไรเรียกยังไงนะครับจำที่ผมบอกไว้นะฮะ
อืมครับผม
เราจะได้รู้อ๋ออันนี้พิมพ์นับแบงค์นับแบงค์จะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
มือจะต้องมีเนื้อเกินนะครับ
อืม
ครับ
ตรงเส้นจีวรทางด้านขวามือเราเนี่ย
ครับอาจารย์
เส้นจีวรเส้นแรกกับสังกติจะมีเนื้อติดเชื่อมกันเนี่ยต้องจำอย่างนี้นะครับถึงจะจำได้ว่าบล็อกไหนพิมพ์อะไรนะ
อืม ครับ ครับผม
แยกให้ถูกใช่ไหมครับ
ครับขอ แยกให้ถูกครับ
ครับ
ครับผม
ขอดูคอ แอล อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับพี่สนครับคอแอลครับผมครับ
ฮะขอดูใกล้ๆนะฮะใกล้ๆเนี่ยครับคอ แอล นะฮะ นะครับยังชัดอยู่เส้นหูก็ยังชัดใช่ไหมฮะ อ่าเส้นหูยังชัดนะฮะดูปื้นที่ขาครับดูปื้นที่ขา
ครับ
ฮะปื้นใหญ่ครับ นะปื้นใหญ่เด่นชัดเลย นะครับเป็นแม่พิมพ์พิมพ์เดียวกันปั๊มปั๊มไปเรื่อยก็กลายเป็น
ครับ
พิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สามพิมพ์สี่นะครับเหมือนเหมือนหลวงพ่อเดิม
อืมครับผม ครับผม
นะ
ครับผม
ฮะ
ฮะหลวงพ่อเดิมก็เหมือนกันเป็นพระใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะฮะถ้าคุณกบเคยสร้างพระบ่อยๆก็จะรู้นะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับ
อ่า
นะฮะ
ก็เหรียญบล็อกแรกนิยมบล็อกสองไม่นิยมบล็อกสามอะไร
ครับผม
ที่จริงปั๊มไปเรื่อยๆไม่ไม่มีแยกบล็อกหนึ่งบล็อกสองหรอกครับ
ใช่ครับ
ครับ
ฮะ
<laughs> พอครบจำนวนพอนักเล่นมาเล่นกันอ๋อต้องในนี้บล็อกแรกอันนี้บล็อกสองอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งกันเองนะครับตั้ง
ครับ ฮะ
ครับ
กันเองนี่คือที่มาของปีหนึ่งห้านะฮะ
ครับ
นะครับทั้งสี่พิมพ์นะครับ
<coughs> ขออภัยครับ ครับผม
ก็ท่านผู้ชมก็ได้ชมสรุปให้ดูแล้วว่า
ครับ
ครับ
เป็นพระที่แม่พิมพ์เดียวกัน
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
ครับ
หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงเข้าใจ
ครับผม
ฮะ
นะครับ
บล็อกบล็อกที่สี่ที่อาจารย์บอกใต้รักแร้เนี่ยผมผมสันนิษฐานได้เลยว่าบล็อกเริ่มแตกแล้ว
เข้าใจ เริ่มแตกครับ
ใช่ครับผม
เริ่มติด
แตกครับ
ใช่ครับ
แล้วนะฮะ
ครับครับ
นะครับผมเนี่ย
ครับติดแล้วฮะ
แตกเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่า
นะครับฮะบล็อกเริ่มแตกแล้ว
บล็อกสึกลงไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับนะฮะ
ครับครับ
เนื่องจากจากการปั๊มกระแทก
อ่
ครับผมนะ
ลงไป
าเส้นนั้นก็แตก
อาบาก้านี่แข็งมากนะฮะ
แข็งฮะแข็ง
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับแข็ง ครับ
สมัยก่อนผมว่าเขาชุบบล็อกได้ดีมากนะฮะ ชุบเหล็กได้ดีมาก
ฮะ โอ
เพราะเหล็กทำบล็
ครับ
้
อกเนี่ยต้องมีการชุบนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ชุบเนี่ยปั๊มอาบาก้าไม่ได้เยอะหรอกครับ
ครับผม ไม่ได้
ใช่ครับผม
ฮะจะแตกหมดฮะ
ครับ
นะครับ
นะครับ แล้ว
เขาเรียกสูตรโบราณเลยฮะการชุบเหล็ก
ครับผม
อืม
เนี่ยต้องต้องมี
นะครับ
ครับผม
ฝีมือด้วยนะครับ
แล้วทุกองค์ต้องมีการแต่งนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีการแต่งข้างใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ฮะ
อ่ะมีการ
แต่ง
นะครับ
แต่งข้าง
ข้าง
มีแต่งการแต่ง
เอ่อแต่งเพราะว่าเขาปั๊มแล้วลูดไปไงฮะ
ครับ
ครับ
ลูดลูดเป็นเนื้อเกินเป็นเนื้อเกิน
ฮะ ครับ
อืม
เขาก็เลยแต่งให้เรียบร้อยนะแต่งแต่ละ
ครับ
ครับ
องค์ไม่เหมือนกันนะครับไม่
ครับ
ครับผม
เหมือนกัน
ฮะ
ครับผมถ้าเหมือนกันก็เสร็จเก๊แน่นอนองค์หนึ่ง
นะครับ <chuckles> ครับผม
<laughs> ครับผมพอช่างเขาก็จะแต่งแต่งแต่งแล้วก็วางแต่งแต่ง
นะครับ
ฮะ
แต่งแล้วก็วางให้ครบตามจำนวนนะไม่ได้คิดเป็นราคาค่างวดว่าจะถึงหมื่นถึง
ครับ ครับ
อืม
แสนอะไรนะร้อยเดียวครับ
นะครับ ครับผม
อืม ครับ
ร้อยเดียว
นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับทั้งสี่พิมพ์นะครับ
ฮะ
ก็จะมีรอยคีมจับนะครับคีมจับนะครับ
ฮะมีครีมจับ
รอยคีมจับตรงสังกตินะ
อืมครับผม
อ่า
ครับผม
ฮะ
นะครับ อ่า เป็นก็ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตได้
ได้ครับ
อืม
นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
เป็นการที่ว่า
ได้ได้ได้
ช่วยให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่อยากจะศึกษานะครับ
ครับ
ครับ
อยากจะรู้เกี่ยวกับทางด้าน เอ่อ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ เอ่อ ปีหนึ่งห้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
จะได้เป็นหลักในการพิจารณานะครับ
ฮะ
พระ ปีหนึ่งห้า
หยิบ
อีก
ใช่ครับ
หยิบขึ้นมาก็ดูตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับ
ทีหนึ่ง ครับ นะครับ
คอแอลเป็นยังไง
ครับ
มือมีจุดเป็นยังไงนะครับ
อืม ครับ
มือเลขแปดเป็นยังไงแล้วก็นับแบงค์เป็นยังไง
ครับผม ครับ
นะครับ
ครับผม
เราจะต้องจำแล้วก็แยกให้ได้ซะก่อน
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ผม
ก่อนที่จะเราจะดูพระเป็น
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
นะฮะเอาเอาทีละพิมพ์ละพิมพ์ละพิมพ์นะครับ
ฮะ
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมจดไว้ดูได้แน่นอน
ครับผมฮะ
ครับผม
นะครับ
เพราะว่า
มีโอกาสฟุกเยอะครับ เพราะปีหนึ่งห้านี่ทำทำเยอะนะพี่
ถ้ายังมีอยู่ยัง
ใช่ครับผม
เล็กนะอาจารย์
มีอยู่ครับ
เพราะ
ฮะทำเยอะ
ยังมีหลงอยู่
ว่าตรงนี้อาจารย์มาอธิบายให้ค่อนข้างละเอียด
ครับผม ครับ
อ่าฮะฮะ
มากนะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
ตรงนี้นะ เอ่อ เป็นจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ก็
ฮะ
ก็ไม่ได้บอกใคร
ครับ
ครับ
นะครับเป็นการที่ว่า
ผมฮะ
เอ่อ ตรงนี้ เราต้องหากันเอง
ครับ
นะครับอย่าง
อ่า
ผมฮะ
อย่างคนเล่นพระทั่วไปเงี้ยครับ อย่างรุ่นอาจารย์นะครับ ต้องศึกษาด้วยตัวเองทั้ง
อ่า
ใช่
นั้นนะครับผม
ครับทางนั้นครับทางนั้นครับ
นะครับ จากลองผิด
แล้วต้องหาตำหนิเพิ่มมาเอง
อ่าต้องเพิ่มเอง
ใช่ครับผม
ครับใช่ฮะ
ฮะต้องต้องหาเทคนิคใน
ฮะ
ลองผิดลองถูกกันไป
จำในตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
เรื่อยนะครับผม
ครับ
ฮะ
นะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีดีนะครับผม
ครับ
ครับผม
นะครับ การสื่อสารดีก็โทรถามกันบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งก็จำโค้ด
ก็ก็เร็วหน่อย ครับผม
อืมครับ
นะฮะเลขเลขหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่สวยนะฮะ
ครับ นะฮะ
ครับผม
ครับ
นะครับ ต้องจำโค้ดด้วย
นะครับ
ครับผม
ถ้าสวยไม่แท้แน่นอนนะครับผม
ฮะ วันนี้ไม่มีจดหมายแต่ช่วงหน้าเรามาคุย
นะครับ คุยเปิดสายหน้า
โทรศัพท์เปิด
ได้
ไมค์นะ
สายนะ
ได้
ครับผมนะ
ฮะแต่
ได้ครับ
ครับแต่สำหรับ
ขอพักสักครู่พี่เล็ก
ครับ
อ๋อหมดแล้วนะครับ
ครับ วนสองรอบแล้ว
ครับผม ครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับผม
<laughs> ครับผม
ครับผม
ครับ